สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่1ธันวาวันที่1มกราปี 2022 นะคะ หรือปี 2565 ของประเทศไทย สวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด จะไปออกกำลังกายที่ยิมก็ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเดินค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดิน ไปที่ทะเลนะคะ ไปออกกำลังกายกัน ที่ทะเลเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆค่ะ ปีนี้หิมะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่-4 องศานะคะ 4 องศา เห็นไหมคะ นี่คือวิถีชีวิตของคนฟินแลนด์ในช่วงฤดูหนาวนะคะ เขาจะมีการเล่นไอซ์ฮอกกี้หรือสเก็ตน้ำแข็ง ลานสเก็ตน้ำแข็งไว้ให้สำหรับประชาชน ใครที่สนใจอยากจะมาเล่น เห็นไหมคะ จะมีค่ะ พาเดินไปทะเล จะพาส่องดูท้องฟ้านะคะ นี่คือฟ้าใสแล้วนะ พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน แต่มันจะไม่ขึ้นมาค่ะ มันจะอยู่ เห็นไหมคะ มันจะมีแสงส่องแค่เนี้ย แสงมันจะส่องขอบฟ้าขึ้นมา แต่มันจะไม่มีดวงพระอาทิตย์นะ มันไม่มีดวงค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นมาเลย มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ ถามว่าหนาวไหม ลบเนาะ -2 ลบ เอ้ย -4 -5 ไม่หนาวได้อย่างไร หนาวค่ะ ใส่หมวกแล้วก็ไม่อยู่ค่ะ น้ำตามันจะไหลออกมาเองนะคะ โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะความเย็น ขี้มูกน้ำตา ประมาณนี้ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือ ขอใส่ถุงมือแป๊บนึง ช่วงนี้ทุกคนจะออกมาเดินค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้ไปออกกำลังกายที่ยิม โควิดโอไมครอนระบาดมากเลย ก็ใช้วิธีการมาเดินข้างนอกกัน ทั้งที่อากาศก็หนาวเย็นติดลบ แต่ก็จำเป็นต้องออกมาค่ะ ไม่งั้นก็จะนั่งอ้วนๆอยู่ที่บ้านค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่เนินเขา มีแสงสว่างจากพระอาทิตย์ส่องมา เป็นแสงพระอาทิตย์นะคะ แต่ไม่มีความอุ่นเลย จะพาถ่ายดูบรรยากาศของประเทศฟินแลนด์ช่วงฤดูหนาว พาถ่ายดูไม่ใช่ชนบท คนที่อยู่ในเมือง เวลาหน้าหนาวเขาทำอะไรกันนะคะ ออกกำลังกายด้วยกันเดินค่ะเดิน เห็นไหม คนเยอะมากเลยอะ เดินไปทางไหนก็มีแต่คน คือถ้าเราใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ยต้องรีบออก ไม่งั้นมันจะร้อนในบ้านนะคะ นี่เป็นสวนพักผ่อน อันนี้สัญลักษณ์ที่เขาทำให้เราดูว่า เราจะต้องจูงหมาของเรานะ ในบริเวณเนี้ย เห็นไหมคะ จะมีเด็กๆ เขาจะมีกระบะของเขา มาใส่แล้วก็จะเลื่อนลงมา เห็นไหม เห็นไหมคะ เขาพาลูกเขาเล่น สนุกสนาน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์มันจะขึ้นมาแค่นี้ค่ะ ขึ้นมาแค่ยอดไม้เนี่ย เดี๋ยวมันก็ลงไปละ บ่าย 3 โมง 3 โมงกว่าๆ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว นี่คือวิถีชีวิตของชาวฟินแลนด์นะคะ ที่เรามองเห็นขาวๆนู่นก็คือทะเลนะคะ ทะเลเป็นน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นแสงอาทิตย์ไหม สนุกสนาน พ่อแม่พาลูกๆมาเที่ยว ก็เห็นน้องหมาด้วย No niin, hyvä. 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 <laughs> No niin. No, tule. Tässä. Joo, hyvä.
Mikä se on?
<laughs> Minä, YouTube. Joo. No niin. ทุกคนมองเห็นไหมคะ ที่เรามองเห็นเป็นผืนขาวๆ นั่นคือทะเลสาบ ตอนนี้มีคนเดิน เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าเราอะจะสามารถไปดูว่าเขาตกปลากันใช่ไหม เย็นมากเลยค่ะ ทะเลสาบแล้ว บริเวณที่เรายืนอยู่นี่คือทะเลนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีคนนั่งอยู่ตรงโน้น คือเขาตกปลา เดี๋ยวเราจะลองขอไปเดินดูสิ เราก็กลัวๆนะเนี่ย เดินได้ไหมอะ เราจะลองเดินไปดูเขาสักหน่อย ขอเขาถ่ายวิดีโอ น้ำตาเราไหลค่ะ เพราะเราเย็นมาก แล้วดอกไม้สวย นี่คือทะเลสาบ อันนี้คือทะเลที่เราเดินอยู่ เราเดินด้วยความกลัว อันนี้คือเขาตกปลานะคะทุกคน ตกปลา เห็นไหมคะ กว้างใหญ่ขาวสะอาด Can I have some video? Okay, thank you very much. I have my YouTube channel. I want to have about Finland. Okay, this is good luck for me that I live here, oh, so cold, for 20 years, but I have never been to see someone fishing. Yeah, this is the first time for me.
Same that there is not a good place.
Okay, but I want to see how people เห็นไหมคะ เขาตกปลาในน้ำแข็งเราหวังว่าเราจะเห็นปลาสักหน่อย <laughs> น้องหมา โอเค
They are different kinds.
ต้องขอโทษนะคะ ต้องปิดเสียงช่วงนี้ค่ะ ลมแรงมากค่ะ พัดไมโครโฟนจนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย That we have what name? Maybe Tagalog name. Ah, Ahwen. Ah, ah, see, yeah. Yeah, I don't know too. I because maybe in Thai and in English and different name, but I know only this Ahwen is quite good.
เห็นไหมคะน้องหมา เราจะเดินไปต่อ เขาไม่ได้ปลาเลย เราจะเดินไปต่อค่ะทุกคน วันนี้ดีใจมากเลยที่เราได้มาถ่ายวิดีโอในช่วงที่เขาตกปลากัน น้ำตาเราจะไหลอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ30 เซนความหนาของน้ำแข็ง ที่เขาอนุญาตให้เดินได้ตกปลาได้ค่ะ เราพยายามเดินไปตรงที่มีคนเดินเนาะ กลัวๆด้วยนิดนึง แล้วเนาะ นี่ เนี่ย เห็นไหมคะ รอยร้าวน้ำแข็ง มันอาจจะแตกออกตอนไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันอุ่น อากาศมันอุ่น มันก็จะแตกออกค่ะ ตอนนี้คือน้ำตาเราไหลค่ะทุกคน คือมันเย็น มันเย็นมาก นี่นะคะ ข้างล่างมันจะเป็นน้ำแข็งเห็นไหม น้ำแข็ง ข้างล่างมันจะเป็นน้ำแข็งประมาณนี้นะคะ ข้างล่างมันจะหนาประมาณ30 เซน เขาว่าอย่างนั้น ขอเดินไปดู เขาได้ไหม Moi you get some? Oh yeah, เขาได้ปลาสองตัวเห็นไหมคะ มีปลาสองตัว เนี่ย โอเค ก็เอาข้าวไป อันนี้ ได้หนึ่งตัว เห็นไหมคะ ได้ปลาอีกแล้วหนึ่งตัว เนี่ยเราโชคดีมากเลย โชคดีมากเลยค่ะ ที่มาเจอเขาตกปลาแล้วได้ด้วย <sighs> นี่ สามตัวแล้ว เฮ้ยลงมา มันไม่ได้ไหม นี่คือตัวสว่านของเขานะคะ ที่เขาเจาะลงไป ประมาณ 35 เซนประมาณนี้มั้ง ความยาวของสว่าน Kiitos paljon.
Tulee, kala tulee.
อ๋อก็ล่ะโอเค เขาบอกเขาได้ปลา
Oli tärppi.
โอเค No niin.
Pieni. Pieni.
โอเค เดี๋ยว
Iso.
อ๋อ pieni เขาบอกว่ามันเป็นปลาตัวเล็กมันจะเสม็ดน้อยๆแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะคาบงับ เขาจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นปลาตัวใหญ่ โอเค เขาบอกเขาให้นกกิน
Локи, Локи.
โยโย่
Чайка.
ใช่ค่ะ No นี่ спасибо спасибо Пока пока <laughs> Vahan can speak little bit Russian. Oh, you get a lot.
Tämä kala, tämä kala kaveri antaa.
Anta Sina.
Niin se on.
โอ้ Hän tämä โอ paljon. เห็นไหมคะเขาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ได้เป็น10ตัวเลยค่ะทุกคนเห็นไหมอุ้ยตำน้ำพริกอร่อยมากเลยปลาแบบเนี้ยปลาอ้าวแบบ
Keitä tulee.
ย่อ
Посадил свежего червя, лёг и сразу взял.
А на опарыша не пробовал?
Не, пальцы гнутся.
А, ясно.
โอเค Thank you very much. Kiitos paljon.
ในที่สุดเราก็สมหวังนะคะ เรามาดูเขาตกปลาแล้วก็เป็นผลสำเร็จ คือได้ปลาด้วย รองเท้าดีมากเลย มีความรู้สึกว่าไม่หนาวขาเลย หนาวเท้าเลย คือดีอ่ะ คือมันดี คือมันดีมากค่ะ เรากำลังจะเดินกลับแล้วค่ะ เพราะว่ามันหนาว หนาวมากๆทุกคน กำลังจะกลับบ้านแล้วจ้า กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้เนาะ อากาศเย็นมากค่ะ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้อยู่ในกลางทะเล รู้สึกว่าเย็นมากเลย ปากแข็งเลยค่ะ อยู่ในทะเล ทะเลที่เป็นน้ำแข็ง สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอาจจะลากันแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่า วันนี้พามาเดินดู วิถีชีวิตของคนฟินแลนด์นะคะ ช่วงหน้าหนาว ฤดูหนาวของเขา ก็จะมี เล่นไอซ์ฮอกกี้ธรรมชาติที่ทาง จะว่ารัฐบาลหรือหมู่บ้านของเขา จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้เนาะ แล้วก็จะมีการตกปลาในน้ำแข็ง อย่างที่เราพาไปดูมานะคะ เขาจะมีการตกปลาในน้ำแข็ง แต่ว่าไม่ได้เห็นว่าเขาได้ปลาอะไร เพราะว่า เขาบอกว่ามันไม่ใช่ ที่ดีเท่าไหร่ที่มาตกปลา ไม่ค่อยมีปลา